ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะหากก็มีข่าวมาเล่าให้กับทุกท่านฟังเป็นประจำเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเราจะมาตอบชัดๆกันเลยว่าเกษตรกรรับเงินอะไรแน่ เราชนะหรือเยียวยาเกษตรกรรอบสองอะไรมีอะไรได้ตรงไหนเดี๋ยวเรามาฟังเนื้อหาข่าวกันเลยนะคะ ในวันที่ สิบสาม มกราคม หกสี่ นี้นะคะกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะคะได้สั่งการให้กระทรวงการคลังจัดทำมาตรการเราชนะเพื่อเยียวยารอบสองนะคะบรรเทาผลกระทบให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ด้วยการจ่ายเงินช่วยเหลือคนละ สามพันห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลาสองเดือนรวม เจ็ดพัน บาทนะคะล่าสุดนะคะก็ได้ตรวจสอบความชัดเจนเกี่ยวกับผู้ที่ได้รับสิทธิการช่วยเหลือจากมาตรการเราชนะว่ามันหมายรวมถึงเกษตรกรด้วยหรือไม่นะคะหรือจะต้องรับสิทธิ์ในโครงการเยียวยาเกษตรรอบสองเหมือนเดิมนะคะ โดยแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังก็เปิดเผยว่านะคะมาตรการเราชนะที่จะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือคนละ สามพันห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลาสองเดือนจะครอบคลุมเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเยียวยาเกษตรกรรอบที่หนึ่งซึ่งมีเกษตรกรเกือบแปดล้านรายนะคะที่เคยได้รับเงินเยียวยาเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลาสามเดือนระหว่างเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมหกสามที่ผ่านมาค่ะ โดยการจ่ายเงินเยียวยาให้ประชาชนทุกกลุ่มในครั้งนี้นะคะก็จะดำเนินการผ่านมาตรการเราชนะเท่านั้นคือเขารวมในเราชนะอย่างเดียวนะคะจะไม่มีการจ่ายผ่านโครงการเยียวยาเกษตรกรเราไม่ทิ้งกันเหมือนครั้งที่ผ่านมากล่าวง่ายๆก็คือจะมีเราชนะเพียงมาตรการเดียวนะคะ โดยคุณสมบัติของเกษตรกรที่จะได้รับสิทธิ์คือจะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตร กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะแต่ต้องไม่เป็นข้าราชการประจำพนักงานและลูกจ้างรัฐวิสาหกิจนะ กับผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตราสามสิบสามก็คือสี่กลุ่มนี้นะคะจะไม่ได้เงินเยียวยาไม่ว่าทางใดนะคะ ทั้งนี้นะคะเกษตรกรก็สามารถตรวจสอบหรือเช็คสถานะเกษตรกรว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยได้ลงทะเบียนไปหรือยังนะคะในช่องทางต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมระหว่างรอรับเงินช่วยเหลือนะคะในกรณีที่รัฐบาลเนี่ยมีนโยบายเยียวยาเกษตรกรรอบสองออกมาโดยสรุปได้ดังนี้นะคะสามารถเช็คได้ที่ข้อแรกนะคะแอปพลิเคชันเกษตรกรดิจิทัลนะคะ ทั้งบนระบบ iOS และ Android นะคะโดยเข้าไปที่ Google Play ค่ะ แล้วไปค้นหาเกษตรกรดิจิทัลนะคะแล้วพอเราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะพิมพ์ชื่อนะคะพิมพ์เลขประจำตัวสิบสามหลักเข้าไปเพื่อตรวจสอบได้นะคะ ค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะถ้าเราไม่เช็คที่แอปพลิเคชันนะคะเกษตรกรด้านต่างๆนะคะเราได้ลงทะเบียนนะคะไว้ที่หน่วยงานไหนเราก็สามารถไปเช็คที่เว็บไซต์ของหน่วยงานนั้นๆได้เลยนะคะ จากข้อสรุปนี้นะคะก็คือตอบได้เลยว่าในการเยียวยาโควิดรอบสองนี้นะคะเกษตรกรน่ะได้เงินไหมได้นะคะแต่ว่ามันจะไม่ได้ในรูปแบบของเยียวยาเกษตรกรรอบสองมันจะเป็นชื่อเดียวกันเลยก็คือเราชนะนะคะเดี๋ยวเราลองมาฟังรายละเอียดที่ชัดเจนอีกครั้งนะคะหลังจากประชุมครม.วันที่สิบเก้า มกราคมนี้นะคะเดี๋ยว Mommy Tee News จะมาอัปเดตข่าวให้ฟังนะคะว่ารายละเอียดที่ลงลึกลงไปเนี่ยเขาระบุยังไงกันบ้างนะคะก็อย่าลืมนะคะกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้นะคะเพื่อรับข้อมูลใหม่ๆนะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ